ไหมคะ อ่าทราบเนาะทีนี้มันปกติเนี่ยโครงการเนี้ยเราจะเวียนกันประมาณสองรอบเมืองบ้านไร่เนี่ย เอ่อที่เรากำหนดไว้เป็นวันที่สิบสาม สิบสามมกราเราอาจจะต้องเลื่อนวันนะคะเพราะมันมีเจ้าหน้าที่ติดประชุมก็เลยอยากจะถามว่าทางบ้านไร่มีกิจกรรมอะไรในดวงใจไหม เราจะได้สนับสนุนหรือหรือจะช่วยเหลือเราทำกันเป็นไหมคะ ยังไม่ได้ทำรูปแบบมันอะลองลองหาในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ว่า จะ
ใหญ่นะคะ ทุกโลกวันนี้จะมามอบป้ายเป็นป้ายที่ เออทำไมเห็นหยอดทุกเดือนคุณพระสายเปลืองมาก กำจัดยุงลายโดยวิธี อ่าวิธีทางทำอะไรวะสีเจริญ อันนี้ก็หลวงนะคะอย่างอื่นทองใช่ไหมคะ ดีค่ะได้ค่ะลงได้ค่ะเสร็จยังนะ ถ้าถ่ายดีๆนะ คนไหนไม่ไหวก็เอาค่ะ หัวใครก็ไม่รู้แล้วทุกครั้งที่ถ่าย
อสมครับ จะมีโครงการการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน
นะ ยกครั้ง
นะคะภวรัตน์นวการพิสุทธิ์ค่ะ อยู่งานเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วก็วันนี้วิทยากรก็คือ
ชื่อแจนนะคะ แจนมากับนุ่นแล้วเอ้ยไม่ใช่ แจนมากับหนิงแล้วก็มากับบุ๊ก อันนี้ไม่ต้องไปกังวลนะคะ การที่เรารู้สึกว่าเราเศร้าหรือน้องหนิงคะมีเก็บตัวอย่าเขาอยาก เออลูกแยกย้ายออกไปมีครอบครัว ลูกแยกออกไปอยู่ต่างจังหวัด